ชัวชัว
ไอ้ของบุรุษชุดดำแน่ๆโอ้
เหยียบขี้ แต่เดี๋ยวก่อนชอน
ครับ
ฉันว่าเป้าหมายที่บุรุษชุดดำมันจะไปน่ะ
ก็ต้องเป็นบ้านอย่างนี้ไงสารวัตร มันจะเป็นที่อื่นไปได้ไงสารวัตร ก็มีแต่บ้านหลังเนี้ย
ตามความคิดของฉันนะ ถ้าบุรุษชุดดำเนี่ย เขากำลังจะเดิน ขึ้นไปบนบ้าน ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนชอน นายคงยังไม่เข้าใจ คิดตามฉันนะ
ครับ
บุรุษชุดดำมายืนตรงนี้
แล้วรอยเท้าชี้ไปทางนี้ ก็ต้องเดินเข้าไปในบ้านหลังนี้ ไม่ใช่กันใช่ไหมครับสารวัตร
เดี๋ยวก่อนสิชอน
รอยเท้า
เมื่อกี้น่ะเราก็เจอบุรุษชุดดำ ที่มันหายตัวได้
นั่นสิ อืม
ฉันว่านายลองคิดใหม่ แล้วมันมายืนตรงนี้
ถ้ายืนตรงนี้ แต่รอยเท้ามันก็ชี้ไปทางนี้อยู่ดีสารวัตรครับ
ชอน นายใจเย็นก่อนสิ ขอฉันคุยกับความคิดของฉันก่อน ใช่แล้วล่ะชอน
ครับ
เป้าหมายที่บุรุษชุดดำจะไปเนี่ย
คือ
ไม่ใช่บ้านหรอก มันเป็นโบสถ์บุรุษชุดดำมีกลยุทธ์ใหม่ มันเดินถอยหลังได้ชอน
สุดยอดเลยสารวัตร
ถูกต้องเลยชอนเจ้า นี่นายฝึกมาด้วยเหรอ
ได้สารวัตร
โอ้โหฉันฝึกตั้งนานแล้วเนี่ย ระวังระวังชอน